สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ ภายใต้การบริหารของนายชิดกาดสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชิดกาดสนุก ผู้อำนวยการสกรอำเภอเชียงคำ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการขับเคลื่อนโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางศาสนา ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา โดยมีนายธวัชจรัสวรพัฒน์นายอำเภอเชียงคำเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะสงฆ์นำโดยพระครูสุพัฒน์พรหมคุณด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา และหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ณ หอประชุมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงอำเภอเชียงคำ เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการจัดทำวิจัยอย่างง่าย ในการจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงในพื้นที่จังหวัดพะเยา ให้มีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัยอย่างง่าย และสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนางานจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงในพื้นที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุม เค เอ็ม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา วันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรในพื้นที่ตำบลร่มเย็น ร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านปางถ้ำ ปางถ้ำเทรลรันนิ่ง โดยบริการกาแฟผู้ร่วมโครงการและจำหน่ายผักปลอดภัย จี เอ พี ของกลุ่มปลูกผักในโรงเรือน สสช.บ้านผาแดงบน ณ โรงเรียนบ้านปางถ้ำ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา นายชิดกาดสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ มอบหมายให้ นายชันชัยวุฒิชา ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลอ่างทอง เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน กิจกรรมกระบวนการสร้างเครือข่ายต้นแบบ One Teacher เขตจังหวัดภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวเพ็ญพรประดี นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ รักษาการนักวิชาการศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบห้า เป็นประธานเปิดโครงการ จัดขึ้นโดยองค์การยูนิเซฟประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบห้า ณ โรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้น อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง อำเภอเชียงคำ ได้เข้าร่วมประชุมการดำเนินงานระบบฐานข้อมูลสารสนเทศของสสช ดี เอ็ม แฮก และดำเนินการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลดำเนินโครงการตามพระราชดำริ และบริหารจัดการ โดยมีนายชิดกัสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ และนายชยพลสุภาพัฒน์ ครู เป็นผู้กำกับติดตามการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชิดกาดสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ พร้อมด้วยนางพิมลรัตน์ศรีกกุล ครูอาสาพื้นที่ปกติ บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ตำบลเจดีคำ ร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ กับบ้านสวนอักษร เครือข่ายมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ หน้าบ้านสวนอักษร บ้านอัมพร หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเจดีคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ ได้มอบทุนเสด็จพ่อรอห้า เพื่อการศึกษาอำเภอเชียงคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่เด็กและเยาวชนในท้องที่อำเภอเชียงคำ ได้มีโอกาสศึกษา ได้เข้าเล่าเรียนในระดับต่างๆ โดยเต็มกำลังความสามารถ เพื่อจะได้กำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป โดยมีการมอบทุนปีละหนึ่งครั้ง ในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี และมีการมอบทุนการศึกษาจำนวน แปดสิบสาม ทุน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ และบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ตำบลเจดีคำ เข้าร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคีโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมปลูกต้นไม้ การทำปุ๋ยหมัก โดยมีนายธวัชจรัสวรพัฒน์ นายอำเภอเชียงคำ เป็นประธานเปิดกิจกรรม เอามือสามัคคีโคกหนองนาโมเดล และหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ โคกหนองนาโมเดลของนายดุลชัยโย บ้านวังเข็มใหม่ หมู่ที่สอง ตำบลเจดีคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา นายชยพลสุภาพัฒน์ ครู สกรอำเภอเชียงคำ ได้รับมอบหมายจากนายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการสกรอำเภอเชียงคำ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตพื้นที่บริการ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรพลวงศ์หวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประชุม หน้าห้องประชุมอาคารกิจกรรมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดลำปาง เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์การเรียนรู้ตำบลฝายกวาง เข้าร่วมงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอนุรัตน์ตันบรรจง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสอง จังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่ตำบลฝายกวางร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ วัดพระธาตุขุนห้วยสวด บ้านใหม่เจริญไพร หมู่ที่เก้า ตำบลฝายกวาง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา